เป็นภาษาบาลีไหมเนาะ ถ้าเป็นบาลีมันก็อ่านอย่างนี้แหละ มหิตลาทิเบตทิเบ ทิเบทะ ภาษาบาลี ตัวทอธงก็จะเป็นตัวทอเด็ก ทีนี้เราจะว่าตัวทอนี้ก็รักษาไว้นะตัวทอทหาร เป็นตัวดอเด็ก ตัวทอธงนี่เป็นตัวทอธงเหมือนเดิมเป็นบ่าแต่หลวงปู่ก็เลยว่ามันก็ตัวทอเหมือนกันนะ เพราะเป็นภาษาอังกฤษมันก็เป็นใช้ตัวทอตรงเหมือนเดิม อย่างงี้ภาษาไทยก็จะไปแปลไปมากก็อ่านเป็นตัวดอเด็กไปเลยเราก็ว่า นั่นก็เหมือนตัวพอพานอย่างนี้ก็เป็นตัวใบไม้ พอ ไปเห็นพวกอินเดียเขาสวดพ่อฟังอยู่นะ บุดดังสรณงเงินเจ มิเขาพูดดีนะ ให้พวกเรา พุทธังสรณังคัจฉามิอยู่นั่น นั่นเขียนอันตันอยู่นั่น นั่นเราเป็นตาฟัง ไอ้ฟังเขาที่โอ้ยขนลุกขนชันนะ มุนดังสรณงเงินเจ มิ ฟังนี่โอ้ยขนลุกขนชันนะ ของเรา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ แขนอันตันนี่ก็จะงัวไทยนี่ นั่นบ่เป็นตาฟัง แกจะได้อัดได้ทำอยู่ไหน ลองดูที่นั่นแหละ ในเราพาลูกนี้เขาบอกว่านี่เนี่ย นี่แหละที่เรียกว่า นี่หลวงพ่อไอ้นั่น หลวงพ่อเวรมหน่อย เห็นไหมล่ะ แกก็หน่อยเกินไปนั่นน่ะ แต่ว่ามันมีนีด้วยแกก็เลยว่าเวรมหน่อยนีแกว่าเห็นไหมล่ะ นั่นแหละมันก็มีสองนีนะ มีทั้งหน่อยทั้งนีด้วยไม่ใช่มันต้องออกเสียงมันออกยากใช่ไหมล่ะ ท่านก็เลยว่าเอานี่แหละเอาสองเสียงนี่ละ นั่นหลวงพ่อเวรมหน่อยเขาเรียกมัน เวรมหน่อยนี <laughs> เขาก็ไอ้นี่แหละนี่แหละ นั่นแหละเราเนี่ยว่าสเพสตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโนนะสเบสัตตาสดาโหนตุอเวราสุขชีวิโน มันก็เป็นตาฟังเด้บัดนี้ นั่นบ่ล่ะแต่เสียงเฮามันบ่ได้เด้บัดนี้เห็นบ่ล่ะมันออกมันก็เพี้ยนก็มันงี้แล้วนี่แบบนี้แหละ นี่แหละ ชื่อนี้เนี่ย ชื่อของมหิตลาธิเบศนี่เป็นภาษาไทย ใช่ไหมล่ะแต่เป็นภาษาบาลีถ้าออกมา ตัวนี้เป็นตัวห่อนะมัน มหิตลาธิเบดะ <laughs> เขาว่าที่ เข้าใจยัง ต้องให้พระประกาย แต่ว่าสมเด็จไม่ได้นะกว่าจะ กะได้นี่โอ๊ยไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะไป30กูกว่าอีกนะ นี่ก็เหมือนกับผีมาจาก นั่นเหมือนกันนะ ผีมาจากกรุงเทพนะ เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนหรอก มันไม่เดือดร้อนก็เข้าใจอยู่ <laughs> เข้าใจ อันนี้เบียร์อะไรวะ เดี๋ยวไปกรุงเทพนี่มันต้องระวังนะลูกนะเนี่ยต้องฝึกหัดอ่านให้ภาษาไทยมันแข็งแรงหน่อย เดี๋ยวไปบ่อยนี่มันต้องฝึกใหม่ เข้าใจยัง แต่เนี้ยต้องตามนะไม่ได้นะมหานี่ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ต้องเอาใหม่นะลูกนะ เนี่ยให้ถามหน่อยนี่เบี้ยอะไร ฮะเอาว่า ผมว่าผมพูดถูกอยู่นะหลวงปู่เพราะว่าเขาไม่ว่าอะไรกันเขาก็บ้าว่าละเพราะเขาก็ฟังบ่หูเขาเลยว่า ผู้เป็นเมียเพื่อนต้องกดต้องแข็งกันนะ ฮะพระประกายห้ามทำเด้อ นี่แล้วว่าเดินไปนั่นท่านก็บอกว่า อ้าวทำไมเรามาอยู่ที่นั่นล่ะ ใครๆพูดจะยอดจะพูดเลยมันเอาครับ มาที่นี้ ไม่ ก็ถ่ายนะ ก็มันเอาอ่ะจะว่าไงอ่ะ มันเอาอ่ะไม่เป็นอะไรนะประดิษฐ์มันเอาครับเขาเข้าใจอยู่ว่ามันเอานี่มันอะไรนะมันเอา เข้าใจ เอาภาษาไทยก็ผมไปไทยนี่นะผมก็ต้องพูดภาษาไทยนี่นี่ผมพูดภาษาอะไรอ่ะ ก็มันเอาเนี่ย เอามันเป็นอะไรนะมันเอาครับ เนี่ยเดี๋ยวต้องฝึกใหม่เนอะ นั่นแหละเดี๋ยวไปบ่อยเดี๋ยวเขาจะถามนะเนี่ยมากับหลวงปู่นี่ไปยังไงมายังไง อุปถากหลวงปู่มานี่เป็นยังไงเขาถามต้องพูดให้มันชัดนะลูกนะ ไม่ใช่ว่า ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปกูจะว่ายังไงน้องก็จะว่า เดี๋ยว เข้าใจเนาะเราผ่อน อารมณ์กำลังดีอยู่นี่ เดี๋ยวนี้วันนี้มันก็เอาจริงๆนะนี่แต่ว่าจะเปิดไม่ได้เพราะว่าไฟไม่พอ ไฟเรามีนิดนึง รับพรลูกรับพร มันจะหายเอาแล้วล่ะ เข้าใจเนาะคำแก้วเนาะแต่คำแก้วไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกอยู่งั้นเลย รับพรลูกรับพร ให้พรได้ไหมขำๆ